สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือน้องโฟล์ควันนี้เราจะดูผลหลังจากที่ใส่ไปหนึ่งเดือนแล้วนะ คือใส่รีเทนเนอร์ ตอนแรกฟันน้องโฟล์คก็เกประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมด้านข้าง อันนี้คือให้ดูด้านข้างนะ
อืมคือเบี้ยวปูดออกมาเลยนะครับ ฟันหน้านั่นเองครับ ยื่นออกมาเป็นฟันแท้ทำให้แบบต้องไปใช้เหล็กช่วยจัดฟันนะครับ เราเรียกว่ารีเทนเนอร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ นี่
ต้องปรับนะครับเพื่อให้ดันฟันเข้าไปทุกอาทิตย์ซึ่งเจ็บมากครับน้องโฟล์คบอกว่าเจ็บมากๆ แล้วก็ต้องใส่ทั้งคืนทุกครั้งที่ไม่ได้
ใช่ ใช่
ไม่ได้ทานอาหารก็ต้องใส่ทานเสร็จแล้วก็ต้องมาทำความสะอาด
เราต้องใส่ให้เข้าที่นะมาเดี๋ยวเราจะมารอดูผลนะ
ใช่ นี่ครับผลที่เกิดขึ้นหลังจากหนึ่งเดือนกว่าครับเราดูกันเลย
หนึ่งสอง สาม
Oh no!
เย้ นี่ผลเป็นอย่างนี้เลย ใครจะใส่ไม่เอ่ย
ไม่ใช่แล้วครับโอ้ยอะไรเนี่ยถอดมาถอดมาถอดมาไม่ใช่นะครับสิ่งที่อ่าอันนี้เป็นโอ้โหโอ้ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่ครับก็คือฟันน้องโฟล์คเข้าเข้ามากขึ้นนะครับไม่ยื่นไม่เกแล้วนะครับ
นี่ ใช่ไม่ยืดเท่าตอนแรกนะ
อันนี้เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะ
เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เนื่องจากโฟกเคยกินลูกอมแล้วใส่ทำให้ฟันผุ
อ่ะเดี๋ยวเรามา close up ใกล้ๆนะครับ close up ใกล้ๆลอง
ถ้าใส่แล้วเป็นอย่างนั้นจริงหวัง
ไม่ใส่
คงไม่มีคนใส่
อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูดูใกล้ๆตั้งแต่โมเดลนะครับแล้วก็ตัวฟันของโฟกเองนะครับเดี๋ยวเราจะ
ดัดดีกว่า
อันนี้ก็คือ
เปรียบเทียบให้ดู
โมเดล อันนี้ก็จะเป็นฟันโฟของจริงเลยนะ
อ่าซึ่งก็จะเข้าที่มากขึ้นนะครับ
ใช่
อ่าเห็นไหมฮะมันเข้าที่มากขึ้นนะก็คือมันไม่ยืดออกไปมากนะครับถ้ามองเห็นชัดเจนนะ
ใช่ก็จะเป็นคล้ายๆปกติเหมือนเดิมเลย
นี่น้องโฟกหันมา อ่าก็คือฟันไม่ยืดออกไปข้างหน้ามากขึ้นนั่นเองนะครับอ๋อสังเกตนะครับหล่อขึ้น
ถึงฟันโฟจะดีนะคะ ตอนนี้แต่ยังก็หมอเขาก็ยังให้ใส่อยู่นะ อันนี้คือถ้าใครไม่อยากดัดฟันเจ็บอย่างนี้เราก็แนะนำให้ใส่รีเทนเนอร์แต่อายุนะคะ ก็ต้องสิบขวบ ห้ามเกินสิบขวบนะ หรือไม่ก็สิบขวบนิดหน่อย มันจะได้แบบเราไม่ต้องเสียเงินดัดฟันแล้วก็เจ็บมากๆอีกต่างหากนะ อันนี้แค่ครอบเข้าไปก็เจ็บนิดหน่อยทุกอาทิตย์อย่างนี้ไขๆไปเรื่อยๆมันก็ได้ผลนะ อันนี้เราก็แนะนำนะคะ นี่จับฟันเป็นงี้ก็เริ่ม
ชิง
เดี๋ยวนี้น้องโฟก็ยิ้มไม่เกนะครับอ่าฟันก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับไม่ต้องมานั่ง
ดีขึ้น ใช่ ดัดฟัน
ถอนหรือว่าต้องดัดอะไรเยอะแยะมากมาย
ถอน
ซึ่งคุณหมอเองจะให้คำแนะนำได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนหรือว่าน้องๆคนไหนเห็นว่าฟันตัวเอง
สนใจอยากดัดอย่างเงี้ย
ใช่ โดยเฉพาะน้องผู้หญิงนะครับก็คือแบบเอ้ยฟันเก
ใช่
หนึ่งสองสามสี่
มากๆเนี่ยไปทำแบบนี้ก็จะได้ผลคือคือเราได้ผลเราถึงมาบอก
สิบสิบเอ็ดสิบสอง่
ใช
มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
นะ
ฟันเรามีสิบสองซี่ครับหมอ
น้องโฟกเจ็บมากไหมหรือต้องอดทนยังไงครับลองบอกน้องๆดูครับ
สวย
อืมไม่ไม่ค่อย
อ่าก็มีความเจ็บในตอนที่ใส่ครั้งแรกๆอ่า
ก็คือ หมุน แรกๆแล้วหมุนหมุนแล้วใส่ใหม่มันจะ
มันจะเจ็บไงเพราะว่ายังไม่ได้ปรับสภาพ
กด
อ่าไม่เคยแบบว่าไม่กดฟันนะครับบางทีก็จะเจ็บก็ทนไม่ประมาณวันหรือสองวันนะครับใช่ไหมครับ
เปล่าประมาณ แบบตอนใส่นอนอย่างเงี้ยก็หมุนก่อนใส่นอนพอใส่ตอนแรกก็อื้อเจ็บเจ็บเจ็บนอน ตื่นเช้ามาโอ้ไม่เจ็บละ
อ่านะครับก็ก็คือ
ก็คือมันปรับสภาพ
อ่ามันก็ดีนะสำหรับน้องๆที่ไม่ได้แบบว่า
อื
ไม่ต้องไปนั่งเจ็บตัวมาก
ม
ใช่
อืม
วันนี้นะคะเฟิร์นโฟก็มาแนะนำกันเฉยๆนะคะ
อ่าถ้าใครสนใจลองปรึกษาคุณหมอดูคุณพ่อคุณแม่ก็ประหยัดตังค์ด้วยเด็ก
ใช่
ศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเจ็ด
ไม่เจ็บตัวด้วยและก็เป็นสิ่งที่ ช่วยได้นะครับเด็กๆสมัยนี้หน้าตาโอ้ฟันเฟิร์นต้องดีนะครับ
ส่วนใครที่ยังไม่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเฟิร์นและโฟนนะคะก็ฝากกดให้ด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับโฟคุณลุง
อืมโฟกจะหล่อขึ้นครับอ่าคอยดูกันโฟกจะหน้าตาดี
มีหนวด มีหนวดด้วย
<laughs> บ๊ายบายครับ